แฟนละครโวยรอมาสิบปีเพื่อทำบทเน่าฉากนี้ ถล่มคนเขียนบทยับ คือเธอคนดูผิดหวัง ไม่แปลกยิ่งฉายยิ่งแย่ สมควรช่องสามแพ้ช่องอื่นทั้งปี บางคนยิ่งดูยิ่งอิน ยิ่งดูยิ่งฟิน แต่แฟนละครบางส่วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายิ่งฉายยิ่งแย่สำหรับความรักของก้าวกล้ากับสายคิมในละครเรื่องคือเธอที่มีพระนางมาริโอ้ เมาเร่อและญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บานเล่นกันได้อย่างดีสุดๆ รักก็รักเต็มที่เกลียดก็ประทะกันเต็มแรง แต่บทละครไม่ไหวทำให้ถล่มคนเขียนบทยับ และวันนี้เราก็เปลี่ยนโหมดมาเป็นฉากหวาน โดยเป็นตอนที่กล้าวกล้ากับสายขิมได้มีโอกาสใกล้ชิดกันอีกครั้ง สายขิมไปส่งกล้าวกล้าทำงาน ได้ลองชิมยาดองจนเมาไม่รู้ตัว ก้าวกล้าจึงให้ไปพักที่อู่รถ ต่างคนต่างเคลิ้มหวนคิดถึงอดีตรักหวาน จนใกล้ชิดจูจุบกัน แต่ได้สติแยกจากกันเสียก่อน แต่ฉากที่โดนโวยหนัก คือฉากนี้ถ่ายทำกันที่อู่รถ เก้าหนึ่งหนึ่ง ฉากนี้ผู้กำกับพี่แอ๋วอำไพพรจิตไม่งงซักซ้อมและอธิบายอารมณ์การถ่ายทำอย่างละเอียด เป็นฉากที่ยาย่าเล่นแบบเมาเมาเคลิ้มเคลิ้มต่างคนต่างมองหน้ากัน ก่อนจะหันหน้ามาชนกัน แล้วเคลิ้มจูบกัน ก่อนจะอึ้งที่ต่างคนต่างเผลอใจ แสดงความรักออกมาก็เลยผละจากกัน ฉากนี้ทั้งมาริโอและญาญ่าเล่นแบบเคลิ้มใจสื่ออารมณ์ ทางสีหน้าและสายตาได้ดีมาก แต่ล่าสุดแฟนละครโวยหนัก ถ้าไม่ได้ญาญ่ากับโอ ใครจะดูบทแบบนี้ รณรงค์อะไรไม่เคยอยู่ในนี้เลย เมาไม่ขับแต่นางเอกเมาแล้วขับ พระเอกว่าให้แต่นางเอกอะไรไม่รู้ ขอบคุณนสดที่แบกบทแย่ๆเถอะ เรตติ้งเพราะนสดล้วนๆ มาทำซีนโรแมนติกกับผู้ชายนิสัยแบบนี้ได้ไงอะ ไม่ให้เกียรติ ไม่ฟังเหตุผล หยาบคายภรรยาเก่าไม่ปล่อย แฟนใหม่ก็จะเอา เอาบทอะไรมาใส่หัวคนดู เราว่ามันไม่ควรทำบทที่สอนอะไรไม่ดีขนาดนี้หรือเปล่าคะ เพราะทุกวันนี้สื่อก็เข้าถึงทุกเพศทุกวัย แล้วสังคมไทยก็ไม่ใช่ที่จะมานั่งอธิบายให้ลูกหลานฟังอีก เพราะละครไทยบทแบบนี้หรือเปล่าคะ ถึงไม่ไปไหนสักที ขอโทษที่อินค่ะ แต่แค่เมาแล้วขับก็ไม่ควรมีแล้วค่ะ